ฟรีคิกปลิดวิญญาณลิเวอร์พูลเชือดอาร์เซนอล1-0ซิว9แต้มเต็มขึ้นจ่าฝูงลิเวอร์พูลครับทำผลงานได้ตามเป้าด้วยการเปิดบ้านเอาชนะอาร์เซนอลทีมขับเคี่ยวลุ้นแชมป์ด้วยสกอร์1-0จากทีเด็ดสังหารฟรีคิกระยะ 32 หลาของโดมินิกโซบอสไลส่งให้หงแดงครับคว้าชัย 3 นัดรวดเก็บ 9 แต้มเต็มนำจ่าฝูงก่อนพักเบรกทีมชาติประเด็นหลังเกมครับจะมีอะไรน่าสนใจบ้างไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
ข้าวเกรียบ PR BigBag อร่อยเข้มเต็มซอง
ครึ่งแรกอาร์เซนอลเหนือกว่ารูปเกมในครึ่งแรกครับเป็นทางฝั่งอาร์เซนอลที่ทำได้ดีกว่าแสดงให้เห็นถึงความมั่นใจและการเตรียมตัวที่ดีพวกเขานะครับครองบอลได้เหนือกว่าคุมจังหวะการเล่นได้และมีโอกาสจบสกอร์ถึง 6 ครั้งส่วนลิเวอร์พูลครับแค่ 2 ครั้งเท่านั้นโนนี่มาดูเอเก้ครับที่ได้ออกสตาร์ทในตำแหน่งที่ถนัดอย่างปีกขวาแทนที่ของบุกโยซาก้าที่ได้รับบาดเจ็บแฮมสตริงในเกมที่แล้วฟอร์มของโนนี่ครับถือว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียวจังหวะเลี้ยงจี้เนี่ยสร้างความปั่นป่วนให้แนวรับให้ฝั่งเจ้าถิ่นได้ตลอดเวลาแต่ในทิศทางตรงกันข้ามครับในตำแหน่งปีกซ้ายก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมิเกลอาร์เตต้ายังดันทุรังจะใช้กาเบรียลมาร์ติเนลลี่ลงสนามเป็นตัวจริงเพราะว่าดูจากฟอร์มการเล่นช่วงปรีซีซั่นนะครับหรือว่าผลงาน 2 เกมในพรีเมียร์ลีกเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าน่าผิดหวังอย่างแรงชนิดที่เรียกได้ว่ากู่ไม่กลับแล้วซึ่งผลงานของมาร์ติเนลลี่ในเกมนัดนี้ครับแสดงให้ประจักษ์ชัดแล้วว่าตัวสำรองคือตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุดเพราะว่าตลอดเวลา 70 นาทีในสนามเนี่ยไม่สามารถสร้าง Impact อะไรในเกมรุกได้เลยเลี้ยงบอลผ่าน0ครั้งจ่าย key pass 0ครั้งโอกาสง้างประตูก็0ครั้งเช่นกันครับอย่างไรก็ตามแม้อาร์เซนอลเนี่ยจะเหนือกว่าในเชิงรูปเกมแต่สิ่งที่ขาดไปครับคือความกล้าในการขึ้นเกมรุกหลายครั้งครับมีจังหวะสวนกลับสวยๆแต่กลับเลือกที่จะส่งบอลกลับไปดึงเชิงเน้นการครองบอลมากกว่าพาบอลขึ้นไปข้างหน้าแน่นอนครับว่าการเล่นในแอนฟิลด์เนี่ยควรที่จะต้องเล่นรัดกุมไว้ก่อนแต่ความที่ระมัดระวังเกินไปครับสะท้อนให้เห็นถึง mindset ของมิเกลอาร์เตต้าที่กลัวแพ้มากกว่าอยากเอาชนะเขามีอาวุธครบมือแต่กลับไม่เลือกเสี่ยงในบางจังหวะที่มีโอกาสฟรีคิกปลิดวิญญาณของโซบอสไลเมื่อเข้าสู่ครึ่งหลังครับอาร์เนอร์ชล็อตแก้เกมมาได้อย่างดีเกมแดนกลางเนี่ยจากที่เป็นรองกลับเปลี่ยนเป็นฝ่ายคุมเกมได้บ้างเกมริมเส้นครับดูมีชีวิตชีวามากขึ้นและกองหน้าเนี่ยก็เริ่มได้บอลในพื้นที่อันตรายมากขึ้นแอนฟิลด์ครับที่เงียบไปบ้างในช่วงครึ่งแรกเริ่มกลับมาคึกคักอีกครั้งตามสไตล์ของผู้เล่นคนที่ 12 ที่คอยขับเคลื่อนทีมเสมออาร์เซนอลครับจากเคยเหนือกว่าในครึ่งแรกกลายเป็นทีมที่ถูกบีบให้ต้องถอยไปตั้งรับและในจังหวะที่หลายคนนะครับคิดว่าเกมเนี่ยจะจบลงด้วยผลเสมอลิเวอร์พูลครับกลับได้ทีเด็ดที่ไม่มีใครคาดคิดเมื่อโดมินิกโซบอสไลครับสังหารฟรีคิกในระยะ 32 หลาเข้าไปอย่างสวยสดงดงามบอลพุ่งแรงและโค้งด้วยวิธีที่สมบูรณ์แบบชนิดที่ผู้รักษาประตูไม่มีทางเซฟได้แน่นอนและกลายเป็นประตูชัยครับทำให้ทีมเนี่ยเอาชนะไปด้วยสกอร์1-0 แม้ว่าวันนี้ครับลิเวอร์พูลในเชิงรูปเกมเนี่ยจะไม่ได้เหนือกว่าอาร์เซนอลมากมายมีบางช่วงครับที่อาร์เซนอลเหนือกว่าด้วยซ้ำแต่สิ่งที่พวกเขาเหนือกว่านะครับนั่นก็คือความเป็น match winner หรือหัวจิตหัวใจของความเป็นผู้ชนะจังหวะไหนที่ต้องเดินหน้าเสี่ยงทำเกมรุกพวกเขาก็พร้อมเดินหน้าล่าประตูแตกต่างกับทางฝั่งของอาร์เซนอลครับมักเลือกที่จะเล่นรัดกุมไว้ก่อนซึ่งในเกมวันนี้นะครับเห็นได้ชัดเลยว่าสิ่งที่มิเกลอาร์เตต้าวางแผนไว้เนี่ยมันดูน่าเสียดายหากดูจากขุมกำลังที่พวกเขามีในตอนนี้นั่นเองครับ แข้งบาดเจ็บของทั้ง 2 ทีมลิเวอร์พูลครับเก็บได้ 9 แต้มเต็มรั้งตำแหน่งจ่าฝูงของตารางแบบเดียวๆก่อนเข้าสู่ช่วงพักเบรกทีมชาติแต่สิ่งที่น่ากังวลของทั้ง 2 ทีมนั้นนะครับก็คืออาการบาดเจ็บของแนวรับอาร์เซนอลครับต้องเสียวิลเลียมซาลิบาไปตั้งแต่ 5 นาทีแรกของเกมต้องมาตามกันต่อนะครับว่าอาการของดาวเตะรายนี้จะรุนแรงมากแค่ไหนแต่หากดูฟอร์มของคริสเตียนมอสเกล่าในเกมวันนี้เลยครับแฟนบอลเดอะกันสเนอร์เนี่ยน่าจะรู้สึกอุ่นใจมากขึ้นส่วนทางฝั่งของลิเวอร์พูลครับก็ต้องเสียอิบราฮิมาโกนาเต้เช่นกันในช่วงท้ายของครึ่งหลังจากอาการบาดเจ็บที่แฮมสตริงถือว่าเป็นข่าวร้ายพอสมควรเลยครับเพราะว่าถ้าหากดูจากม้านั่งสำรองแล้วเนี่ยทัพหงแดงที่เหลืออยู่ก็มีแค่โจโกเมสเท่านั้นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กหากไม่เสริมทัพในตำแหน่งปราการหลังตัวกลางก่อนเส้นตายตลาดซัมเมอร์รับรองได้เลยครับว่าเกมรับของลิเวอร์พูลเนี่ยมีปัญหาแน่นอน
ข้าวเกรียบ PR BigBag อร่อยเข้มเต็มซอง